สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผมอยู่กับผมนะครับไรเดอร์อีสานนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับผมก็สิมีข่าวข่าวนะครับเนาะ อ่าข่าวข่าวเกี่ยวกับการแจ้งเตือนของไลน์แมนปกติก็คือการ ใบเหลืองนั่นแหละไลน์แมนเขาให้ใบเหลืองผมนะครับด้วยสาเหตุหยังนะครับเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า อ่า บริษัทนะครับมีการแจ้งเตือนและให้ใบเหลืองอะไรยังไงทำไมถึงเป็นการให้ใบเหลืองนะครับเพราะเหตุอะไรนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับเรามาดูการแจ้งเตือนนะครับ อ่าก่อนหน้านี้นะครับอ่าบริษัทนะครับเขาจะมีการยืนยันตัวตน ซึ่งนะครับการยืนยันตัวตนนี้สำคัญมากนะครับ อ่าแต่เราบางอย่างเราอาจจะคาดคิดหรือคาดไม่ถึงนะครับว่าเอ้ยเราก็ถ่ายรูปไปแล้วเราก็ยืนยันตัวตนไปแล้วแต่ทำไมยังมีการแจ้งเตือนมานะครับผมเรามาอ่านดูนะครับสิ่งสำคัญนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ระบบตรวจพบประวัติภาพถ่ายการยืนยันตัวตนที่ไม่ตรงตามเงื่อนไขซึ่งหากมีพฤติกรรม เดิมครั้งต่อไประบบอาจระงับสัญญาณและเมื่อระบบร้องขอให้ยืนยันตัวตนไรเดอร์ จำเป็นต้องถ่ายภาพใบหน้าคู่บัตรประชาชนทุกครั้งซึ่งภาพที่ถ่ายไรเดอร์อาจ ไรเดอร์จำเป็นต้องปฏิบัติดังนี้ ฟังให้ดีนะครับ หนึ่งภาพต้องไม่มีหมวก ไม่มีหมวกนะครับไม่มีแว่นตาไม่สวมหน้ากากอนามัยและหรือสิ่งที่จะบดบังใบหน้า นะครับ ก็ประมาณว่าแว่นตานี้ผมก็ต้องถอดออกนะครับ นะครับสองอยู่ในบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอนะครับต้องมีแสงสว่างเพียงพอนะครับหากบริเวณนั้นนะครับ ฝนตก นะครับ มืดครึ้มหรือว่าแดดจะจ้าขนาดไหนนะครับเราต้องหามุมดีๆนะครับในการยืนยันตัวตนนะครับในงานแรกนะครับ คือเราจะกด ส่งงานไม่ได้เลยนะครับเราต้องหามุมดีๆนะครับ มันก็ต้องเสียเวลานะครับผม ให้ทำยังไงได้นะครับ เพื่อความถูกต้องแล้วก็ต่อไปจะไม่มีใบแดงนะครับอันนี้คือใบเหลืองนะครับนี่คือใบเหลืองนะครับเขาแจ้งเตือนมานะครับ ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะโดนใบแดงทันทีก็คือโดนระงับสัญญาณหรือว่าโดนแบน ไอ ดี นะฮะกี่วันนั้นก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับผม สามถ่ายภาพหน้ามองตรงพร้อมถือบัตรประชาชนต้องชัดเจนรวมถึงระวังแสงสะท้อนบนบัตรประชาชนด้วย และไม่นำนิ้วมือบังบัตรประชาชน นะครับไม่นำนิ้วมือบังบัตรประชาชนนะครับ สี่สำคัญเลยตรวจสอบภาพทุกครั้งก่อนกดส่ง นะครับทีนี้สำคัญเลยนะครับที่ผมโดนเพราะอะไรนะครับ ผมน่าจะโดนในการภาพหรือแสงนะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ มันจะเป็นการถ่ายภาพกล้องหน้า ซึ่งเราถ่ายอยู่คนเดียวนะครับ เราจะใช้กล้องหลังไม่ได้บางครั้งเรามองไม่เห็นนะครับว่าเราใช้กล้องหลังอีกอย่างหนึ่งเวลาเราถ่ายกล้องหน้านะครับ ดูดีๆนะครับ ว่าตัวหนังสือที่อยู่ในบัตรประชาชนของเราน่ะ มันเรียงกันไหม คือเวลาถ่ายกล้องหน้านะครับ ตัวหนังสือเช่นเลขสองเนี่ย มันจะเป็นเลขห้า เข้าใจไหมครับ ต้องดูดีๆนะครับ ว่าถ้าเราถ่ายกล้องหน้าแล้วเลขสองของเรามันกลายเลขเป็นกลายเป็นเลขห้าไหมเลขสามของเรามันกลับหัวมันกลับทางหรือเปล่า สำคัญครับ ถ้าไม่ได้อย่างนั้นต้องให้คนอื่น มาถ่ายให้ต้องมีคนช่วยหรือว่าลูกค้าต้องให้ลูกค้าถ่ายช่วยได้เหรอครับว่าถ้าอย่างนั้นนะฮะ นะครับ ที่ผมโดนที่ผมโดนนะครับ ที่ผมโดนเนี่ย อาจจะบัตรประชาชนนะครับบัตรประชาชนเลขมันกลับทางก็ได้เวลาเราเราถืออย่างเงี้ยครับ ผมถือไปอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ถือไปอย่างเงี้ย นะครับถือบัตรประชาชนอย่างเงี้ยเลขมันอาจจะกลับหัว นะครับ เช่นเราเขียน เลขสองมันก็เป็นเลขห้าเลขสามกลับหัวไปอีกทางหนึ่ง แบบนี้ครับกล้องหน้า นะครับ เราต้องดีๆนะครับ แล้วก็กล้องนะครับ กล้องกล้องกล้องอย่างนี้มันสกปรกหรือเปล่า นะครับ ถ้าสกปรกนะครับ รีบทำความสะอาดเลยนะครับ ผม ไอเม็ดเล็กๆหรือเม็ดทรายเล็กๆนะครับ มันมาบดบังนะครับ มันก็จะทำให้เรา อาจโดนแบน ไอ ดี เลยก็ได้นะฮะโดนแบนนะครับผม สำคัญเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะ เพราะว่าผมโดนใบเหลืองมาแล้ว นี่คือถือว่าเป็นใบเหลืองนะครับผมใครได้ใบเหลืองแบบนี้บ้างแสดงความคิดเห็นไปได้นะครับผมโอเค นี่ก็เป็นข่าวคราวนะครับสำหรับ ไรเดอร์วันนี้นะครับผมสำคัญนะครับสำคัญนะครับเพื่อนๆนะครับทำความสะอาดหน้ากล้องให้ดีนะครับ อย่าให้มีแสง เกินไปหรือว่ามืดเกินไปนะครับฝนตกลมแรงขนาดไหน มันยืนยันงานมันส่งงานไม่ได้หรอกครับตอนนั้นนะครับ ต้องหาที่เหมาะๆนะครับ ในการยืนยันตัวตนนะครับ เพราะการยืนยันตัวตนนั้น มันกดส่งได้นะครับ ผมระบบจะไม่ ระบบเขาจะไม่เตือนเราว่าภาพมันเสียภาพไม่ชัดภาพเป็นอย่างนั้น ระบบจะไม่ยืนยันนะครับ ระบบจะไม่ จะไม่แจ้งเตือนเรามาแบบนั้น คือเรากดส่งก็คือกดส่งได้เลย ทีนี้เราพอเช่นเดือนนั้นน่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือประมาณอาทิตย์กว่าหรือห้าวันอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะทำการกดยืนยันตัวตนนะครับ คือเรากดส่งงานได้ คือเรากดส่งเออมันก็กดส่งได้นี่เราถ่ายคู่หมวกกันน็อกใส่ผ้ามันก็กดส่งได้นี่ แบบนั้นนะครับ คือเราทำผิดแล้วนะครับ แบบนั้นครับผม เพราะว่าระบบมันจะไม่แจ้งเตือนเราว่า คุณทำผิดนะ คุณทำอย่างนี้ผิดนะ คือมันส่งไปแล้วปุ๊บระบบเขาจะเตือนมาเลยครับ ย้อนหลังมาเลยทีนี้ ก็จะแบนเราทันทีเลย นะครับ ผมแบบนั้นนะครับ ก็คือฝากเพื่อนๆไรเดอร์ทุกคนนะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาทเดี๋ยวเราจะโดนแบน ไอ ดี นะครับแล้วเราจะทำงานไม่ได้นะครับ ครอบครัวเราก็จะเสียเงินที่เรามีรายได้ แล้วก็ อาจจะมีผลเสียไปด้วยนะครับ ตามมานะครับ ลูกเมียอาจจะลำบากนะครับผมจะประมาณนะครับ โอเคนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในช่องไรเดอร์อีสานให้ผมด้วยนะครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจ
ก็วันนี้ก็สวัสดีครับผม
ในการทำคลิป เด้อครับผม